เพลงจับปูดำ ขยำปูนา
จับปูดำ ขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ย พวกเราฮาเฮ จะโอละเฮนอนเปลหลับไป จะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำวิ่งตามปูนา จับปูมาวิ่งหาปูทะเล สนุกจังเลย พวกเราฮาเฮ จะโอละเฮนอนเปลหลับไป จะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำวิ่งตามปูนา จับปูมาวิ่งหาปูทะเล สนุกจังเลย พวกเราฮาเฮ จะโอละเฮนอนเปลหลับไป จะโอละเฮนอนเปลหลับไป จะโอละเฮ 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 จะโอละเฮนอนเปลหลับไป
เด็กๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง PapaKids Thailand เรามีคลิปสนุกๆ อีกเยอะแยะเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย